สวัสดีครับลูกค้าต่อครับ เมื่อกี้เราถ่ายกันยังไม่หมดเต็นท์นะ วันนี้ต้องการทำภารกิจไม่หมดเต็นท์ก็ได้ แต่ขอให้ได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี เอาโซนด้านหน้าไว้ก่อน ด้านหลังค่อยว่ากันแต่ว่าด้านหน้าแค่นี้มันยังไม่หมดเลยนะครับ ผมจะเป็นลมก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกค้ามาตรงนี้ต่อมาด้า2 Skyactiv ตัวท็อปตัว Hi-Plus ปี2015ตัวนี้กุญแจ keyless หน้าจอจอยสติ๊กหน้าไฟหน้าตาเหี่ยวแล้ว 439,000 บาท ลดราคาไปคันนี้ขาย 300,000เอาไปถ้วนๆไปไว้300,000ถ้วนไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ โอ้โหลดไปเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเดือดว่ะชั่วโมงนี้ เฮ้ย ชั่วโมงนี้กูลดราคาส่งเดชแล้วอะเฮ้ย ดีแม็ก4ประตูตัวสูง ตัวนี้ปี2015ไฟหน้า Daytime Running Light แล้วนะ เป็นหัวกระสุน All New นะครับ 4 ประตูไฮแลนเดอร์ยกสูงนะ อย่าเข้าใจผิดเข้าใจเป็นตัวเตี้ยไม่ได้นะ เพราะผมจะขายราคาให้ถูกที่สุดเลยถูกเป็นตัวเตี้ยเลย 519,000 บาท คันนี้ปี2015สีดำ4ประตูตัวสูงไฮแลนเดอร์ตัว Z คันนี้เอาไป 390,000ขาย 390,000 บาท เอาไปขาย เจอแบบนี้ลุกรู้จักจุกแน่นอน